สวัสดีค่ะ Roikamwhan สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตะโก้อัญชันข้าวโพดกันนะคะ สูตรเขาคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาดูกันเลยนะคะ ต้มน้ำดอกอัญชันกันก่อนเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากรองเอาเศษของดอกอัญชันออกกันก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลนะคะ แป้งถั่วเขียว อัตราส่วนตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดไม่ต้องต้มนะคะ ฝานแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปกวนนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ กวนจนกระทั่งสุก แป้งสุกใสนะคะ แล้วก็แป้งจะหนืดข้นนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พยายามคนไปเรื่อยๆนะคะ จนเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เมื่อสังเกตว่าแป้งสุกใส แล้วก็หนืดดีแล้ว เดี๋ยวเราจะยกลงนะคะ ต้องได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สุกใสแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ตักใส่เหยือกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหยอดลงในกระทงใบเตยนะคะ กระทงนี้ก็ตามคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ วิธีการพับ หยอดไม่ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเราเผื่อไว้สำหรับใส่หน้ากะทินะคะมาเตรียมหน้ากะทิกันต่อเลยนะคะ หน้าตะโก้นะคะ ก็มีกะทินะคะ เราใช้หัวหางอย่างละครึ่งๆนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือ แล้วก็แป้งถั่วเขียวนะคะ อัตราส่วนสัดส่วนตามที่ขึ้นไว้ให้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟนะคะ กวนด้วยไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงจนเกินไป แต่ว่ามันคนอย่างสม่ำเสมอนะคะเราจะคนให้หน้ากะทิเราข้นหนืดขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวจะเวลาหยอดมันจะหยอดยากนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องหยุดคนนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆ จนได้แบบนี้นะคะ สุกใสแล้วก็ข้นหนืดแบบนี้นะคะ โอเคเลย ตักใส่เหยือกนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็เรานำไปหยอดหน้าขนมได้เลย หยอดให้เต็มเลยนะคะ หยอดในขณะที่ร้อนๆเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะตั้งทิ้งไว้ก็จะทำให้หน้าข้นหนืดหยอดยากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่เหยือกเนี่ยจะหยอดง่ายมากเลย เสร็จเร็วด้วยนะคะ แต่งหน้าขนมนะคะ ตักแป้ง หยอดลงไปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งด้วย กลีบของดอกอัญชันอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ หรือใครจะตกแต่งเป็น กลีบ ของดอกไม้ตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้กลีบดอกอัญชันนะคะ เพราะว่ามันเป็นตะโก้อัญชันนะคะ นี่ก็จะเป็น ต้นทุนนะคะ ตกอยู่ที่ 2 บาท 47 สตางค์นะคะ รวมกำไรแล้ว 50% นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรายละเอียดในตารางได้อีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดเสิร์ฟนะคะ กับขนมตัวอื่นๆ ก็จะเพิ่มมูลค่าและทำให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ก็นำไปลองทำกันดูได้นะคะ สูตรนี้สูตรขายเลยนะคะ สูตรทำขายจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นลักษณะฉ่ำๆนิดๆนะคะ ก็เป็นตะโก้อัญชันข้าวโพดนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนไส้ข้างในเป็นมะพร้าวก็ได้นะคะ ตามชอบเลย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ